เมนูส้มตำอีกแล้วจ้า ตำทะเลแต่ว่าใส่ปลาร้า วัตถุดิบของเฮามีหมากหุ่งสับแล้ว พริกกระเทียม ผงชูรสมีน้ำตาลค่ะ มะเขือเคียมะนาว อันนี้ก็ น้ำมะขามเปียก กุ้งกับปลาหมึกลวกแล้วค่ะ หอยแครงแกะแล้วเรียบร้อยล้างแล้วจ้ะ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว น้ำปลา หมากพริกว่ามันครบอายุพุ่นละพี่น้อง อายุลูกว่าบ่แม่นอายุแม่ ถ้าอายุแม่นี่คือสิพี้ละ ครึ่งกิโลได้ จ้ะ พริกใส่ลงไป หยิบเส้นหมากหุ่งใส่จักหน่อย เพื่อบ่ให้มันเข้าตา จ้ะ มะเขือเคียนี่เพิ่นว่ากินแล้วผิวดีเด้อค่ะ บำรุงผิว มะนาวค่ะ จ้ะ
ปลูกไว้ข้างเฮือน
จ้ะ น้ำตาล แล้วก็อันนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงนัว แซ่บปลาร้านัวค่ะ หนึ่ง สอง สองครึ่งก้อนจ้ะ ทัพพีหนึ่งค่ะ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก ใส่ลงไปเลย ยั่วบาดนี่ แซ่บแล้วพี่น้อง ลงไปเลยจ้ะ ยั่วค่ะ สุดท้ายใส่ลงไปเลยค่ะ โอเค เรียบร้อยจ้า แป๊บนึง จ้ะ หม้อกะละมังหม้อใหญ่เลยพี่น้อง มาเด้อ กินนำกันไปจ้ะ ได้แล้ว ส้มตำแซ่บๆ นัวๆ ไปกินข้าวนำกันพี่น้อง ส้มตำเด้อจ้า